เคยไหมคะ กลัวเวลาที่จะพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร นักเรียน private ของพลอยค่ะ ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่กลัวมากเขาทำงานด้านการขายนะคะ แต่ว่าขายคนไทยขายคนจีนสบายๆค่ะ แต่ขายฝรั่งนี่แหละค่ะ ตื่นเต้น เพราะว่าไม่รู้ว่าต้อง present ยังไงให้มันเป๊ะปังค่ะ และทุกครั้งนะคะที่จะต้อง present เป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งได้เข้าใจในรายละเอียดของสินค้า เขารู้สึกกลัวและก็เกรงมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาแก้จุดนี้ด้วยกันกับพลอยค่ะพลอยให้เขาส่งสคริปต์ที่เขาอยากจะพูดภาษาไทยมานะคะ ส่งมาให้เยอะที่สุดทุกคำที่อยู่ในหัวที่กลัวมากๆ ให้เขาเขียนออกมารัวๆๆๆค่ะ มาดูกันนะคะว่ารัวแค่ไหน
อ่ะ อันนี้นะคะนักเรียนก็ส่งมานะคะ ในสิ่งที่นักเรียนสงสัยมานานค่ะครูพลอยบอกส่งมารัวๆได้เลยค่ะ เอามาอีกค่ะ เอาที่อยู่ในหัวออกมาให้หมดค่ะ มาค่ะนักเรียนก็มาเป็นหน้าเลยนะคะ นักเรียนก็แบบโอ้เกรงใจจังเลยค่ะครูพลอย <laughs> มันเยอะมากเลยครูพลอยบอก no go ahead แปลว่าไปต่อเลยค่ะ จัดมาให้เต็มเลยค่ะ นักเรียนก็จัดไปอีกค่ะ จัดมาแบบนี้นะคะอ่ะ
เมื่อนักเรียนส่งสิ่งที่อยากพูดเป็นภาษาอังกฤษมาให้พลอยแล้วใช่ไหมคะพลอยก็จะไปเจาะดูเลยว่าวิธีการพูดเนี่ยเวลาพูดสิ่งเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนต้องพูดว่าอะไร พูดคำ key คำไหนได้บ้าง ประโยคเวลาที่สื่อสารเวลาที่ present ต้องใช้โครงสร้างแบบไหนอ่ะแล้วพลอยก็จัดมาเป็นสไลด์ค่ะ ดูสไลด์นะคะ
สิ่งที่น่ากลัวก็คือสิ่งที่ไม่รู้ค่ะ แต่สิ่งที่เรารู้แล้วเราจะกลัวน้อยลงนะคะนี่พลอยก็จัดให้แบบนี้นะคะ ละเอียดมากนะคะ มีภาพประกอบด้วย มีคำอธิบายการใช้อย่างชัดเจนนะคะรวมไปถึงแบบเน้นด้วยว่าคำศัพท์ไหนจะต้องออกชัดนะคะ ออกแบบนี้นะคะ พูดตามพลอยได้เลย แล้วเราก็ฝึกทำความเข้าใจด้วยกันนะคะ ในการ present งานครั้งนี้
แต่การเรียน private กับพลอยแต่ละครั้งอะมันเรียนได้แค่หนึ่งชั่วโมงค่ะพลอยก็กลัวว่านักเรียนนะคะจะลืมสคริปต์ค่ะพลอยก็เลยอัดให้เลยค่ะ ให้นักเรียนได้ทบทวนทั้งเป็นวิดีโอและเป็น audio ให้นักเรียนฝึกพูดเวลาว่างค่ะ
แบบนี้อีกรอบนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกพูดฝึกออกเสียงตามนะคะ แล้วครูพลอยก็ส่งเป็นทั้ง audio แล้วก็วิดีโอให้นักเรียนได้ทบทวนแบบนี้ ให้พูดตามเลยได้รัวๆ จะได้เลิกหายกลัวสักทีค่ะ ใครที่ยังกลัวการพูดภาษาอังกฤษ กลัวไม่มั่นใจ กลัวสื่อสารไม่ได้ อันดับแรกค่ะ ยอมรับค่ะว่าฉันกำลังกลัวอยู่ อันดับที่สองค่ะ เรียนรู้ว่าฉันกลัวอะไร และอันดับที่สามค่ะ ฝึกฝนสิ่งที่กลัวนั้นจนมันกลายเป็นทักษะ และแน่นอนค่ะว่าครั้งต่อไปความกลัวก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังฝึกภาษาอยู่ไปต่อค่ะ